สวัสดีครับ สิบสาม เมษายนมหาสงกรานต์นะครับ สิบสาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้า นาที คลิปนี้ก็สบายๆนะครับ จะมาเล่าเรื่องราววันนี้ในอดีตนะฮะ ตาม วอลเปเปอร์ นี้เลยนะครับ เป็นวันที่ผมเดินทางไป ตุรกีนะครับ ดินแดน สอง ทวีป วันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันสิบเก้า ครับ หนึ่งปีก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับ ถ้าไม่ไปปีนั้นก็คิดว่าคงไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่า ทริปตุรกีก็เป็นทริปล่าสุดแล้วนะครับ พอหลังจากนั้นก็ผมก็ไม่มีทริปอะไรอื่นอีกเลยนะครับ หก ปีมาแล้วครับนะครับ รูปที่เห็นอยู่เป็น ฮายาโซเฟียนะครับ ตอนค่ำคืนพอดีนะฮะ ฝนตกด้วยนะครับ เดินไปที่พักทางซ้ายมือนะครับ นิดเดียวเองนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันครับ เริ่มต้นด้วยนี่ฮะ บันทึกนักเดินทางในชื่อตอนว่าตุรกีคนเดียวก็เที่ยวได้นะครับ อันไหนที่เป็นทริปใหญ่ๆเนี่ยผมจะเริ่มด้วยตอนศูนย์นะฮะ นั่นหมายถึงว่า เป็นตอนที่มีข้อมูลในการตระเตรียมก่อนที่จะไปเริ่มทริปจริงๆนะครับ อันนี้ก็ให้ชื่อตอนว่าที่มาที่ไปก่อนจะจับพลัดจับผลูมาเป็นทริปดินแดนสองทวีปนะครับ ตุรกีจริงๆอ่ะไม่ได้อยู่ใน waiting list หรือ bucket list อะไรของผมเลยนะ <laughs> ไม่ได้อยากปงอยากไปอะไรหรอกนะฮะ แต่คราวนี้ไม่รู้สินะครับ ก็จำไม่ได้แล้วนะฮะ ผมก็เขียนไปว่าจริงๆเนี่ย bucket list ผมอ่ะอยู่ที่ Southeast Asia ที่มีสิบประเทศนะครับ เก็บมาเกือบหมดแล้วเหลือบรูไนกับฟิลิปปินส์นะฮะ สุดท้ายทำไม่ได้ครับ สารภาพเลยว่าทำไม่ได้ละนะฮะ ก็คงไม่ไปแล้วนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไร ก็เอ่อพอดีผมอยากไปแล้วก็เห็นน้องใน Facebook เนาะ คนหนึ่งผู้หญิงเขาเป็นแอร์การบินไทยด้วย ณ ขนาดนั้นนะนะครับ แล้วก็ เอ่อเขาเป็น น้องของเพื่อนใน Facebook ผมนะฮะ เขามีพี่น้องอยู่สามคนนะฮะ ผมสุดท้ายผมแอดน้องเขาอีกคนหนึ่งเป็นคนที่สามนะฮะ ก็ ก็ไปคุยกันนัดไปคุยกันพีทิปนะฮะ หมายถึงว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะ นะครับ เขาก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วก็ สรุปไปก็ประมาณรวมผมด้วยก็จะประมาณสี่หรือห้าคนนะฮะ คุยกันนะครับ ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ เดือนกุมภาจำได้นะครับ ปึ๊บก็ผมก็เตรียมข้อมูลแหละนะฮะ เตรียมข้อมูลไปคร่าวๆ สุดท้ายน้องเขามาบอกว่า อีกอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ยเขาไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงวันสงกรานต์ก็คือแผนที่จะไปช่วงวันสงกรานต์เนี่ยแหละนะครับเพราะว่าเป็นการหยุดยาวของ คนไทยเราใช่ไหมฮะหลายคนก็ หยุดยาวไม่ได้ก็จะไปหาช่วงเทศกาลยาวๆเนี่ยเช่นวันสงกรานต์เนี่ยฮะนะครับ เขาบอกว่าไปไม่ได้แล้วเขาต้องเข้าเวรนะสายการบินนะครับก็โอเคไม่เป็นไร <laughs> กลายเป็นว่า ล่มเลยนะครับแต่ผม ไม่ล่มฮะผมไปต่อนะครับอุปสรรคอะไรก็ไม่สามารถที่จะมาห้ามให้ผมไปได้นะฮะนอกจากโควิดนะฮะนอกจากเป็นอุปสรรคที่แบบว่าฉุกเฉินจริงๆอย่างเช่นโควิดที่เป็นปัจจัยภายนอกนะสายการบินไม่เปิดบินอยู่ที่บ้านนะฮะฟีดอยู่นะครับล็อกดาวน์อันเนี้ยโอเคมันไปไม่ได้จริงๆนะฮะแต่แค่ คนหนึ่ง ไปไม่ได้แล้วก็โอเคอาจจะเพื่อนฝูงเขาไปไม่ได้ด้วยทำให้เหลือผมคนเดียวผมก็ไม่ล้มเลิกนะฮะผมก็ไปต่อก็หาข้อมูลไปนะฮะ ผมก็หาข้อมูลไปนี่นะฮะจนมาได้นี่ฮะ แผนเป็นทริป สิบสี่ วันนะครับรวมวันเดินทาง day วันจนถึง day สิบสี่ นะครับวันที่สิบสี่นะฮะ คือไปอย่างเงี้ยไม่ว่าจะทริป กี่วันสามวันสี่วันหรือเจ็ดวันหรือสิบสี่ สิบห้าวัน ต้องวางแผนแผนทริปมาก่อนนะ อาจจะแผนหลวมๆก็ได้นะครับแต่การเดินทางไปกลับต้องมีอยู่นะฮะเวลาไปเที่ยวเมืองนอกเพราะว่า เขาจะดูตอนเอ่อเวลาเราเข้าไปที่ตม.นะถ้าสมมุติเรามี ไฟกลับเนี่ยโอเคนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้กะที่จะอยู่ต่อเพื่อไป ทำงานที่ประเทศเขานะอะไรประมาณนี้นะก็เนี่ยฮะ นี่แผนทริปก็หลวมๆถือว่าหลวมไหมก็ไม่ได้หลวมหรอก <laughs> ผมแผนทีนึงอ่ะเรียกได้ว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเก้าสิบกว่านะครับ อ่าก็ไอ้นี้ให้ดูกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่ไปนะครับอันนี้ก็ราคาอันนี้เป็นราคาโรงแรมหรืออะไรผมจำไม่ได้แล้วแล้วตรงนี้ก็เป็นว่าแต่ละคืนนอนที่ไหนนะฮะโรงแรมชื่ออะไร คือต้อง plan ไปหมดฮะจองไปหมดแต่สมัยนี้ อย่างที่บอกนะ booking dot com หรืออะไรก็แล้วแต่ Agoda นะฮะมันไม่มันไม่เสียเงินเหมือนกับช่วงสมัยแรกๆนะผมผ่านมาทุกสมัยแล้วนะครับ เสียเงินจองนะฮะอันนี้ไม่เสียเงินแล้วฮะ นะครับแล้วก็มีคืนหนึ่งที่นอนเอ่อ overnight bus นะฮะหมายถึงว่าโอเคเราออกสองทุ่มสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเนี่ยผมจำไม่ได้ละแล้วก็เช้าหกโมงเช้าที่อีกที่หนึ่งนะฮะปามุกกาเล่นะฮะอ่าโอเคนะครับ นี่ก็สายการบินนั่งสายการบินสอง flight นะฮะ Air Astana เป็นคาซัคสถานนะแอร์จากประเทศคาซัคสถานนะเพราะว่า ไฟตรงกรุงเทพตุรกีสายการบินตุรกีไม่ไหวครับแพงแพงมากก็เลยต้องทำมาเป็นสองไฟสองสายการบินนะฮะสุวรรณภูมิไปลงที่อามาตี้นะครับ ประเทศคาซัคสถานแล้วก็หลังจากนั้นคาซัคสถานไป อิสตันบูลนะฮะด้วยสายการบินตุรกีนะครับก็สองไฟขากลับก็ก็ย้อนกลับมาประมาณนั้นนะฮะโอเคไล่ไปเรื่อยนะครับ ผมก็เขียนรายละเอียดก็ไม่ลงรายละเอียดละกันนะฮะอ่า คือผมเจอแจ็คพอตนะฮะ แผนไปเสร็จกลายเป็นว่า หก เมษายนพบว่า ยูทูบเบอร์แซมชุยนะถ้าใครดู YouTube นะแล้วก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับรีวิวสายการบิน นะไม่ว่าจะเป็นชั้น หนึ่ง ชั้น Business นะแซมชุยนะจะอยู่ในอันดับแรกๆนะครับก็เขารีวิวสนามบินใหม่ กลายเป็นว่ามันไกลกว่าเดิมครับนะครับก็เลยต้องหาข้อมูลเพิ่มมาว่าจากที่นั่นอ่ะมาลงที่ตัวเมืองอิสตันบูลยังไงนะครับ ก็ก็หาได้นะฮะหาได้นะครับ ให้ไปซื้อบัตรอิสตันบูลการ์ดนี่ฮะแล้วก็เติมเงินเข้าไปนะเป็น pass นะฮะ โอเคก็ไอ้นี่ผมจะไล่ไปเร็วๆนะแล้วก็ถ้าจะไปที่ เดินทางภายในประเทศนะ ชนะกาเล่นะฮะก็คือเป็นเมืองที่มี มาไม้เมืองทอยเนาะมาไม้เมืองทอยในตำนานนะครับก็อันนี้ต้องไปจองตั๋วอีกนะฮะ นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เว็บจองรถบัสก็ตามนี้เลยนะทูว่าทัวริสนะฮะอิสตันบูลไปชนะกาเล่แล้วก็ จะไปปามุกกาเล่ก็ ใช้อันนี้นะฮะอะไรเงี้ยนะครับเป็นเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็นั่งรถตู้นะครับไปดูเอฟิซุสนะครับ อันนี้ก็มีนั่งรถไฟด้วยคือโอ้โหนั่งหมดฮะเรือรถไฟ เครื่องบินแล้วก็ เรือนะครับอันนี้รถไฟใต้ดินของเขานะครับอ่าอันนี้แทมรถรางนะครับในเมืองอิสตันบูลนะฮะที่ย่านสุลต่านอาเมดนะครับ นี่ฮะนั่งเรือ ชมช่องแคบบอสฟอรัสนะครับช่องแคบที่แบ่งทวีปเป็นสองทวีปนะครับยุโรปกับทวีปเอเชียนะฮะโอ้โหสุดยอดมากนะครับอันนี้ก็เครื่องบินโอเคนะครับไอ้นี่ เราก็ต้องดูแผนที่คมนาคมนะครับ รถไฟของเขาเมโทรนะครับคร่าวๆนะครับ อ่าอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโรงแรมพักที่ไหนบ้างตามนี้เลยนะครับ นะฮะปลั๊กไฟใช้ปลั๊กอะไรนะครับ นะครับไทซีอะไรเงี้ยก็คือคุณต้องศึกษาดูตลอดนะครับอันนี้ก็รีวิวมาให้ดูนะฮะ กล้องที่เอาไปพอดีผมไปซื้อกล้อง Canon เอ็ม ห้าสิบ นะฮะ mirrorless นะครับ อันนี้ฮะ แล้วก็ที่ชาร์จไปด้วยนะครับ พอดีผมขาย ผมขายอะแดปเตอร์ด้วยนะฮะ แปลง ไอ้เจ้า เมาส์นะครับ ที่เป็นของ Canon ปกตินะครับ มาเป็นเมาส์ที่เป็นของ mirrorless นะฮะ นะครับ เอาเลนส์ไปหลายเลนส์นะฮะ นะครับ อันนี้เลนส์ tele เนาะ อ่า ห้าห้าสองห้าศูนย์มั้ง อ่า โอเค นี่ที่ชาร์จแบต สองสาม อันนะฮะ ไอ้นี่ power bank นะครับ โอเค ต้องเตรียมตัวไป อันนี้ประกันการเดินทางนี่สำคัญนะครับ ห้ามขาดเลยนะครับ เลือกเจ้าไหนก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ผมเพิ่งมาดูอีกครั้งหนึ่ง ผมเขียน วันเดินทางออกกับวันเดินทางกลับผิดนะเนี่ย เดือนห้าจริงๆมันต้องเดือนสี่ โอ้แย่เลย ถ้าเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นนี่คือเคลมไม่ได้เลยนะครับเนี่ย แย่เลย เบี้ย เก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ คุ้มนะครับ ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความคุ้มครองเนาะ ก็เอากลางๆแล้วกันเนาะ Easy สาม นะครับ ทุนประกันเท่าไหร่อ่ะ สามล้าน ทุนประกัน อ่า โอเค สามล้าน สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า นะครับ ผมไล่ไปคร่าวๆ ซิม ซิม ทูไฟ แน่นอนนะฮะ เราต้องมีการติดต่อแล้วก็อินเทอร์เน็ตนี่สำคัญนะฮะ แต่ที่คาซัคสถานมันไป transit ที่ตรงนั้นใช่ไหมเปลี่ยนเครื่องนะฮะ flyover ใช้งานไม่ได้นะครับ อินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอดทนหน่อยไม่กี่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเองนะครับ ใช้งานไม่ได้ไม่เป็นไร แต่พอเข้าตุรกีแล้วใช้งานได้เนาะ อ่ะโอเค แต่พออยู่ในโรงแรมที่พักก็ใช้ Wi-Fi ฟรีเข้าไปนะฮะ ไปข้างนอกระหว่างทางก็ ใช้อินเทอร์เน็ตจากไอซิมตัวนี้นะ ไม่แพงเนาะ อ่ะโอเค แลกเงินก็ว่ากันไปนะครับ checklist นี่ฮะ พาสปอร์ต ตั๋วเครื่องบิน voucher เงินสกุลเสื้อผ้า แปรงสีฟัน เสื้อผ้า อันนี้แจ็คพอตอีกอันหนึ่งนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าไปถึงคัปปาโดเกียหรือโกเรเม่นะครับ ที่เขานิยมขึ้นบอลลูนกัน หิมะตกฮะ งงมากเลยนะครับ ผมไม่ได้เตรียมไอ้ เสื้อสำหรับ ใช้ในหน้าหนาวนะ แจ็คพอตมากๆเลยหนาวมากนะครับ โอ้โห วันนั้นทั้งวันแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ ไปไหนไม่ได้เลย เสียไปหนึ่งวันเต็มๆนะฮะ ค่าห้องก็แพงด้วยนะครับ มือถือแบตสายชาร์จนู่นนี่นั่นนะฮะ กล้องเลนส์นะ รีโมท ถ่ายดาว ผ้าเช็ดเลนส์ โอ้ นู่นนี่นั่นนะครับ โปรแกรมเที่ยว ปากกายาดมถุงมือนะฮะ กรมธรรม์ ยาประจำตัว ขนมขบเคี้ยว หน้ากากผ้า แมส พาสต่างๆนะครับ อ่า ตามนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆการอ่านออกเสียงในภาษาตุรกีนะครับนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็ลิงก์เครดิตนะครับ เป็นกระทู้ที่ผมลอกโปรแกรมนะ ผมจะให้เครดิตเขาตลอดนะครับ นู่นนี่นั่นนะทำให้ทริปสมบูรณ์นะครับนะครับ อ่า แล้วก็ไปลอกโปรแกรมทัวร์ที่เขาเป็นทัวร์จริงๆเนาะ อ่า ลอกมาแล้วปรับใช้กับเรานะฮะ ข้อมูลอื่นๆนู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะ ผมจะไปเร็วๆ ตอนหนึ่งนะฮะ พอได้ข้อมูลเสร็จก็ เริ่มเดินทางจริงแล้วฮะนะครับ ตอนหนึ่งเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยเครื่องบิน สองไฟล์ สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบ นาที กว่าจะถึงดินแดน สอง ทวีปตุรกีนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็ผมจะไป คร่าวๆเร็วๆนะ เป็นมินิรีวิวละกันนะครับ เพื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่ อาจจะมีแผนที่จะไปเที่ยวตุรกีนะครับ โอเค ไปกับเพื่อนเป็นกลุ่มหรืออะไรก็ก็แล้วแต่ แต่นี่เป็นทริปของผมที่ผมไปคนเดียวนะฮะ อ่ะนี่ฮะเป็นภาพปกนะครับ สุวรรณภูมินู่นนี่นั่นไอ้นี่ไปขึ้นรถบัสที่สนามบินนะได้ข้อมูลมานะครับ ปึ๊บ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 อันนี้สนามบินเขาใหม่โล่งมากเลยนะ ได้เลนส์วายนี่สุดยอดนะฮะไอ้นี่ <laughs> ไอ้นี่ทรานสิตที่อ่าอามาตี้นะนะครับคาซัคสถานนะครับอ่าครับอันนี้รูปภาพที่เป็นอ่าวอลเปเปอร์นะฮะไอ้นี่ไปเจอคนตุรกีร้านขายของหวานนะ ตุรกีนิยมของหวานนะฮะ ใครเป็นเบาหวานก็อย่าชิมเลยนะครับ <laughs> เป็นห่วงนะฮะ โอเค เป็นครั้งที่สองที่มายุโรปนะฮะ ครั้งแรกที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ไล่ไปนะฮะ ไล่ไปนะครับ เอ่อ ออกประมาณ กี่โมงนะ เดี๋ยวผมต้อง ทวนไปนิดนึง อ๋อ มี flight บิน สิบโมงสิบห้านะครับ ออกช่วงสายนะฮะ ไปถึงก่อน โอเค ไปเช็คอินนะครับ ครับ ไล่ไป ไล่ไป อันนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ลงไปรอแล้วนะครับ แล้วก็มีทดสอบการสั่นของกล้อง Canon เอ็ม ห้าสิบ นะฮะ ซื้อกล้องมาก่อนไป ไม่กี่วันนะฮะ เหมือนคล้ายๆทริปที่ตอนนั้นไปผีตาโขนนะครับ กล้อง Canon สามห้าศูนย์ ดี นะครับ อันนั้นก็ซื้อก่อนไปแค่สองวันเดียวเองมั้งนะฮะ นะครับ โอเค ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ที่นอนนะฮะ โอเค ทริป ที่เกต จี หนึ่ง นะครับ อ่า ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ไล่ไปนะครับ นี่ Air Astana นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นภาษาแบบคล้ายๆภาษารัสเซียแหละฮะ คาซัคสถานนะ แยกมาจากรัสเซียนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะ สแน็ค บินกรุงเทพมาที่ตรงนี้ แล้วก็ จะไปลงนี่ เอ แอล เอ ตรงนี้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ มาถึงแล้วนะครับ นี่ภาษารัสเซียนะครับ สนามบินเล็กๆนะฮะ สนามบินเล็กมากนะครับ ก็ อันนี้ต่อขึ้นเครื่องรอบสองเป็น อ่า Airbus สามสองหนึ่ง ของ แอร์ ตุรกีแล้วมั้งนะครับ อาหารแล้วก็มาลง ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงเต็มๆนะฮะ มาถึง สามทุ่มยี่สิบเก้า เวลาท้องถิ่นนะฮะ ก็โล่งๆนะฮะ เพราะว่าเป็นสนามบินใหม่นะครับ แต่เขาก็จะมีอาสาสมัครเนาะมาช่วยเป็นคนที่คอยไกด์นะ เข้าไปถามเขาได้นะว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้มารอรับของนะฮะ นี่ฮะ ผู้ชายคนนี้เป็นอาสาสมัครนะฮะ ใส่ชุดประมาณนี้นะครับ แต่เราก็หาข้อมูลมาแล้วแหละว่าให้ไปลงตรงไหนยังไงนะฮะ เนี่ยผมก็ลง ตามทางที่เขาบอกนะ มาถึงตรงนี้ก็เนี่ยฮะ จองรถบัส ไป ย่านสุลต่านอาเมดนะฮะ ก็ใช้อิสตันบูลการ์ดเนี่ยนะฮะ ซื้อไปซื้อแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ อ่า ตามนี้นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเขารับเงินสดหรือเปล่านะ จำไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ ขึ้นไปนะฮะ ก็มีจอ ทุกที่นั่งนะครับ มาถึงแล้วฝนตกระหว่างทางนะครับ แต่ได้ feel สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ฮาเวสสุลต่านอาเมดนะ จุดนี้นะ ในแผนที่นะครับ อันนี้ฮะ ภาพ ที่เป็นวอลเปเปอร์เนาะ ข้างหน้าที่เห็นเป็นฮายาโซเฟียนะ หรือฮาเกียโซเฟียนะฮะ ก็จะไปเที่ยวในอีก วันหรือสองวันนะครับ โอเค อันนี้ที่พักก็ดีนะฮะ ใกล้ๆนะฮะ ที่พักดี ที่พักดี ราคาไม่แพงนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น กระเป๋าเดินทางที่ใช้มา สองสาม ครั้งแล้ว อ่า นะครับ อ่า นี่ฮะ ร้านของหวานนะครับ โอ้ เยอะแยะมากเลย เอ่อ ถ่ายช็อตนี้พอดีกำลังยืดมาให้กินแล้วยิ้มด้วย เอ้ย ตุรกีนะครับ อ่า อันนี้ครับ ถ่ายให้เห็นเต็มๆนะฮะ โอ้โห ก็ ก็น่ากินแต่อย่าชิมเยอะนะฮะ อันนี้ก็อยู่ดี มาให้ผมถ่ายให้นะครับ อ่า ถ่ายให้ซะหน่อยนะครับ เอ่อ เป็นพนักงานที่ร้านนะครับ ของหวานนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับ ก็ ใครแพลนไว้ก็ดูไอเดียนะครับ แล้วก็เข้ามาที่บล็อกผมได้นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วเข้ามาอ่านข้อมูลได้นะครับ โอเคครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ก็วัน สิบสาม เมษายนมหาสงกรานต์นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะฮะ เล่นน้ำกันอย่างสร้างสรรค์นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ